โอเคครับวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire หรือสุ่ม ID เกมอะไรจะมาแนะนำนะครับ นี่นะครับวิธีการสมัครนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเข้าสู่ระบบนะครับนี่ครับกดเข้าไปมุมซ้ายบนนะครับนี่ครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ พอเราสมัครเสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นวิธีการเติมนะครับนี่ครับดูวิธีการเติมนะครับ นี่นะครับ พอเราเติมเสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์มาวางไว้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูวิธีการสุ่มให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสุ่ม ID สุ่มท่าปักธงสุ่มของไม่เกลืออะไรประมาณนี้นะครับ สุ่ม ID นะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นสุ่มท่าปักธงนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นสุ่มรหัสไม่เกลือนะครับ นี่นะครับทำการสุ่มไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรางวัลคนที่ได้นะครับคนที่สุ่มได้นะครับ โอเคครับผมก็ได้68เพชรนะครับผมจะทำการสุ่มอีกรอบเลยนะครับ จะได้ไหมครับ โอเคครับเราก็ได้68เพชรอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มอีกรอบนะครับ ผมเติมเครดิตมาเยอะครับไม่ต้องกลัว โอเคครับเราจะได้ไหมครับโอเคครับเราได้68เพชรอีกรอบนะครับไม่เป็นไรครับผมจะทำการสุ่มอีกนะครับ ดูครับว่าจะได้ไหมครับ ได้68เพชรแล้วครับไม่เป็นไรครับผมเติมมาเยอะครับทุกคน นี่ครับผมก็ทำการสุ่มไปเลยครับ นี่ครับจะได้ไหมครับจะได้ไหมครับ เฮ้ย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 ได้เคมังกรฟ้าเฉยทุกคน ได้จริงครับเว็บนี้ อันนี้ก็เป็น ID เกมที่เราได้นะครับนี่ครับกรุณาทักเพจเพื่อรับของรางวัลนะครับโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการทักเพจมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเซ็นเซอร์ไว้นะครับ นี่นะครับได้จริงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้รหัสมังกรฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ โอเคครับ แบบตึงจัดนะครับทุกคนนี่นะครับ ตึงจัดตึงจ๋าครับทุกคน ใครที่อยากสุ่มเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับแบบเว็บนี้ดีเกิน โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา เฉลยผู้โชคดีที่ได้รหัสไปนะครับ โอเคครับ นี่นะครับน้องคนนี้ก็ทำถูกกติกานะครับดูคลิปไม่จบกดไลค์กดติดตามนะครับ ใครที่อยากให้ผมโปรโมทช่องให้ ก็ทักไลน์ผมไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งการช่องทางติดต่อไปให้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่มีคนได้รหัสผมนะครับเนื่องจาก ไม่มีใครทักมานะครับ ผมถ้าใครได้ก็ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแจกให้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแจกบัตร Garena ด้วยนะครับ ทุกคนอยากได้ก็หาดูให้จบนะครับถึงจะได้นะครับ ได้แบบฟรีๆทุกคนเลยนะครับทุกคน คลิปที่แล้วก็ ของคลิปที่แล้วก็ยังไม่มีใครได้นะครับ เนื่องจากไม่มีใครทักมานะครับผมก็เอามาแจกใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแจกเรื่อยๆนะครับ มีคนได้รหัสไป 2-3 รหัสนี้เองนะครับ เหลือประมาณหลายรหัสอยู่นะครับที่ผมยังไม่ได้แจกนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาแจกให้ทุกคนนะครับ ผมจะเก็บไว้แจกตอนผู้ติดตาม 2,000 ด้วยนะครับ ทุกคนช่วยกดติดตามและดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แบบ ถ้าผู้ติดตามถึง 2,000 นี้ผมจะหารหัสแบบโคตรจะตึงมาแจกเลยนะครับ รหัสนี้ก็ตึงอยู่นะครับ skin ปืนครบเลยนะครับ โอเคครับผมว่าทุกคนจะ ไม่อยากฟังผมพูดมากไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปชมอาวุธกันเลยนะครับโอเคครับไปเลย นี่ครับเราจะไปดูอาวุธกันเลยนะครับ อาวุธก็จะมี M4 นะครับ M4 ลายสายฟ้านี่ครับ AK level 4นะครับ M14 สกานะครับสกาเขียว กอซ่า damage เอาอัตรา2นะครับนี่ ATS damage 200 นัด FAMAS นะครับ SVD XM8 นะครับ AN นี่ skin อย่างเยอะเลยนะครับ3 skin นี่นะครับประมาณนี้นะครับนี่ของปืน ก็เยอะอยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ซองยาวซองโค้งไม่มี skin นะครับนี่ AW นี่ skin เยอะจัดๆนะครับใครได้ไปก็สุดจัด นี่ครับปืนพก M500 นะครับ2 skin รหัสนี้จะมีคาตานะด้วยนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดยังครับกดยัง กดยังครับ กดยังครับ ถ้ากดแล้วก็เตรียมรอประกาศผลนะครับคลิปหน้านะครับ นี่ครับไอวอลก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับ ก็มาให้ดูคลังปืนเฉยๆนะครับคลิปที่แล้วเราไม่ได้ให้ดูคลังปืนใช่ไหมครับคลิปนี้ผมก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะครับ ใครที่อยากให้ผมโปรโมทช่องให้ผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไปทางไลน์นะครับก็อย่าลืม มาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย